สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพามา ดูนะครับ ดูว่า คู่แข่งเราใช้ความสนใจคำว่าอะไร เนาะ โอเค เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ ก็หลายๆคนนะครับ คงพอจะทราบแล้วว่า กรณีที่เวลาเราเลื่อนเนาะโฆษณา ลงมา เออ ไม่ใช่เลื่อนโพสต์ลงมานะครับ แล้วเจอโฆษณาเนี่ยที่เขียนว่าได้รับการสนับสนุนโดยเนี่ยนะครับ ก็คือรู้แล้วล่ะว่าโพสต์โพสต์เนี่ยมันเป็นโฆษณานะครับ อันนี้รู้กันแล้วเนาะแต่ประเด็นก็คือ เรารู้ไหมว่า แฟนเพจแฟนเพจนี้ ยิงโฆษณา มาหาเราหรือ ยิงไปหาลูกค้าด้วย interest คำว่าอะไร นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ Facebook เขา เอ่ออัปเดตมาใหม่นะครับ อัปเดตมาใหม่ ก็ก็เลยอยากเอามาแบ่งปันนะครับ มาบอกเพื่อนๆ วิธีก็คือเราก็กดตรงจุดไข่ปลาตรงนี้นะครับ ตรงนี้เหมือนเดิมเนาะ กดปุ๊บ อ่า มันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เมื่อก่อนเราก็จะกดเข้าไปดูว่าทำไมฉันจึงเห็นโฆษณานี้นะครับ คราวนี้ มันมี รายละเอียดเพิ่มเติมขึ้นเนี่ยครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูก็คือ เขาจะบอกเลยว่าเพจเพจเนี้ย Google Ads เนี่ยครับกำลังพยายามเข้าถึง เข้าถึงใครครับ คนที่มีความสนใจเกี่ยวกับการตลาด เห็นไหม เขาใช้เขาใช้ interest คำว่าการตลาดนะครับ ลองกดตรงนี้ดูนะครับ ลองกดตรงนี้ดูนะ ปุ๊บ เนี่ยเห็นไหม เขาใช้ interest คำว่าการตลาดนะครับ อ่า อันนี้คือตัวอย่าง อันนี้คือตัวอย่างนะ เนี่ย แล้วเราก็ลองกดดูครับว่าไอ้สี่ตัวเนี้ยมันมีอะไรบ้าง มันตรงกับเราไหมนะครับ ถ้าเกิดเป็น เอ่อ เป็นเพจของ ของเอ่ออะไรล่ะ เป็นของ คู่แข่งนะครับ เป็นของคู่แข่ง เราอยากรู้ว่า เออ เขาใช้ interest คำว่าอะไรนะครับ ก็ลองกดเข้าไปดูนะครับ เราก็จะเห็นว่าเขาใช้ interest คำว่าอะไรเนาะ เอาเดี๋ยวหา โฆษณาตัวใหม่ก่อน อ๋อไม่มีเลย เดี๋ยวนะครับ สักครู่นะ อ่าอ่ะ สมมุติ อันนี้ไม่ได้ เอาเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมา อ่ะ โอเค ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนาะ ก็เหมือนเดิมครับ กด กดตรงจุดไข่ปลานะครับ ปุ๊บ อ่า ทำไมฉันจึงเห็นโฆษณานี้ กด อ่า มันขึ้นมาอย่างนี้ครับ ขึ้นมาอย่างนี้ ปุ๊บ <coughs> ตอนนี้เรากดเข้าไปดูนะครับ ที่ผมลองสังเกตแล้วผมลองกดดูเนี่ย มันจะมีอยู่สองลักษณะนะครับ ลักษณะแรกก็คือ เขาจะบอกความสนใจมาด้วยนะครับ แต่บางเพจเนี่ยก็ไม่ได้บอกมาว่าเขาใช้ความสนใจเกี่ยวกับอะไรนะครับ เพราะว่าอย่างนี้ เพราะว่าอย่างนี้ เพราะว่าตัว เพจสินค้านะครับ บางเพจเนี่ยเขาใช้พวก lookalike นะครับ อยู่เนาะ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันก็จะไม่ขึ้นนะครับ มันจะไม่ขึ้น อ่ะ เดี๋ยวลองไปหาดูเพจที่สามก่อน คราวนี้สิ่งที่ อยากจะบอกก็คือ ถ้าเรารู้ว่าเพจคู่แข่งของเรานะครับ ยิงโฆษณาเนาะ ก็ลองไปกดดูนะครับ ลองไปกดดู เราก็จะรู้ว่าเขาใช้ interest คำว่าอะไรนะครับ อ่ะ ลองมาดูเพจเพจนี้ดูนะครับ เหมือนเดิมกดปุ๊บ อ่า ขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยครับ เห็นไหม อ่า ถ้าอย่างเงี้ยก็จะไม่เจอนะครับ แต่บางเพจเนี่ยก็จะบอกมาเลยว่า โอเคเขาใช้ interest เกี่ยวกับคำว่าอะไร นะครับ อันนี้ก็ ประมาณนี้ประมาณนี้ครับ ก็ อยากจะ มาบอกนะครับ อยากจะมาบอกแล้วก็อยากให้ลองเอาไปกดดูนะครับ ไปกดดูว่า เขาใช้ interest คำว่าอะไรนะครับ เผื่อบางทีเนี่ยเราน่ะคิดไม่ออกนะครับ เราคิดไม่ออกเนี่ยอย่างเพจข้าวเจ้าอย่างเงี้ยครับ เขาก็จะบอกเลยว่า เขาเขายิงหาใครนะครับ ก็คือ ผู้ดูแลเพจ Facebook ผู้ที่เป็นผู้ดูแลเพจ Facebook อย่างน้อยหนึ่งเพจเนี่ย อันนี้คือเขาใช้ interest คำคำนี้ นะครับ อันนี้ก็คร่าวๆนะครับคร่าวๆประมาณนี้ก็ลองไปกดดูนะครับ ไปกดดูหลายๆเพจ แล้วก็ลองดูซิว่า เอ๊ะมันสามารถเอาไปใช้ได้ไหมนะครับ เราสามารถที่จะเอา interest คำนั้นอะไปใช้ได้ไหมเนาะมันก็จะเป็นการ เอ่อเพิ่ม interest นะครับ หรือกลุ่มเป้าหมายให้เราได้นะ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะประมาณนี้ โอเคครับ สวัสดีครับผม